สวัสดีครับ ผมเก่ง ธชยครับ วันนี้พี่เก่งอยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับ ที่มีอายุ 6-19 ปีครับ ที่ชื่นชอบดนตรีไทยและอยากแสดงความสามารถเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ มาสมัครโครงการ Big C โสตศิลป์สืบสานดนตรีไทย เพราะดนตรีไทยคือสมบัติของแผ่นดินปีที่ 2 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 240,000 บาท โดยทาง Big C เปิดรับสมัครแบบออนไลน์ เพียงกรอกแบบสมัครและแนบลิงก์วิดีโอเพื่อเข้าร่วมประกวด ผ่าน QR Code ที่ปรากฏเบื้องล่างนี้เลยครับ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 สิงหา 2566 น้อง ๆ ที่สนใจมาสมัครกันนะครับ สอบถามข้อมูลได้ที่ Facebook Fanpage Big C โสตศิลป์สืบสานดนตรีไทย ตามที่อยู่ในท้ายคลิปได้เลยครับ